มิลลิ ดนุภา คณาธีรกุลได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง นาทีนี้เธอเป็นนักร้องอันดับหนึ่งของไทยในแนวแรปไปเรียบร้อยแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เธอขึ้นเวทีดนตรีระดับโลกมาแล้วถึงสองครั้ง ครั้งแรกจากเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบสอง ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของไทยที่ได้ขึ้นเวทีแห่งนี้ แต่การแสดงของเธอไม่ธรรมดาได้แสดงความประทับใจอย่างแรง โดยเฉพาะกับคนไทย เมื่อเธอโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวที สื่อสารความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลก พร้อมประโยคประชดประชัน เรื่องคนไทยถูกต่างชาติล้อเลียน โดยประกาศว่ากูไม่ได้ขี่ช้าง ล่าสุดมิลลิขึ้นเวทีระดับโลกอีกครั้งในเทศกาลดนตรี Head in the Clouds Festival ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คราวนี้ก็เผยแพร่ความเป็นไทยอีก ด้วยการกระโดดเชือกและเล่นตบแปะบนเวที แถมแสดงท่าทางการทรงเจ้าเข้าผีด้วย มาดสไตล์แรปเปอร์อันเป็นเอกลักษณ์ การร้องที่ทรงพลัง ไม่มีเสียงเพี้ยนแม้เป็นการร้องสด บวกกับทักษะการพูดภาษาอังกฤษที่ดีเยี่ยม ตามมาตรฐานของเด็กยุคใหม่ที่มีของ ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ครบเครื่อง ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งสาวน้อยมหัศจรรย์วัย สิบเก้า ปีคนนี้ ให้พุ่งทะยานไปสู่ระดับอินเตอร์ ไม่ใช่แค่สองเทศกาลดนตรีนี้เท่านั้นที่มิลลิไปสร้างปรากฏการณ์ แต่การไปเป็นศิลปินรับเชิญเซอร์ไพรส์แฟนๆ ให้แจ็คสันหวังในแมตช์วันแดงเดือดในไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ก็เป็นอีกครั้งที่มิลลิทำได้ดีมาก สอบผ่านฉลุยในการกระทบไหล่ศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลก หลังจากนั้นไม่กี่วันมิลลิก็โดนเชิญมาในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง แล้วเจอเซอร์ไพรส์กลับ โดยนักร้องหลังกำแพงที่ร้องโต้ตอบกับมิลลิกลับเป็นแจ็คสันหวังที่เพิ่งขึ้นเวทีด้วยกันมาหมาดหมาดเล่นเอาเธอเดาไม่ถูกจนโดนโซเชียลดราม่าหาว่าโง่ ซึ่งเธอก็โพสต์โต้ว่าครับหนูโง่ แน่นอนว่านักร้องดังระดับมิลลิ ข้อมูลประวัติความเป็นมาของเธอถือว่าล้นทะลักทางอินเทอร์เน็ต แต่ทีมงานถอนหมุดข่าวไปได้ข้อมูลเชิงลึกไม่ซ้ำใครจาก เฟซบุ๊ก ของสาวุธตังปริ้นอดีตคนข่าวในหนังสือพิมพ์ชั้นนำซึ่งโพสต์เล่าประวัติของมิลลิไว้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เจ้าของโพสต์ระบุว่าเขาได้เจอเพื่อนเก่าชื่อแอมซึ่งเคยทำกิจกรรมนักศึกษาด้วยกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเลยถือโอกาสให้แอมเล่าเรื่องราวของมิลลิให้ฟัง แอมคนนี้ชื่อจริงคืออนันต์โปดิตคณาธีรกุล ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคุณพ่อแท้ๆของแรปเปอร์สาวหมายเลขหนึ่งนั่นเอง ความสำเร็จของมิลลิในมุมมองของผู้เป็นพ่อชี้ว่าการอ่านเป็นทักษะสำคัญของชีวิต ตั้งแต่ลูกยังเล็กผมก็ใช้วิธีแบบกิจกรรมมาสอน กิจกรรมการอ่านและวิจารณ์หนังสือเป็นสิ่งที่ทำตั้งแต่เล็ก โดยพาลูกสาวไปร้านหนังสือ แยกกันไปหาหนังสือที่ชอบ แล้วอนุญาตให้ซื้อเพียงหนึ่งเล่มกลับมาอ่าน แล้วต้องมาวิจารณ์ หลังเด็กพัฒนาขึ้นก็ยังส่งเสริมทักษะการอ่าน การคิดและการวิจารณ์อย่างต่อเนื่องรวมถึงส่งเสริมให้ทำกิจกรรมนักเรียนในรูปแบบต่างๆ และมิลลิได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนเมื่ออยู่ชั้นม ห้า คุณพ่อคุณแม่ในฐานะนักกิจกรรมเก่าได้ร่วมกันฝึกฝนทักษะต่างๆ เป็นต้นว่าการพูดในที่ชุมชน ตลอดจนการเล่านิทาน จนมิลลิเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดนักเล่านิทานภาษาอังกฤษของจังหวัดนนทบุรี พ่อแอมเล่าต่อว่า ส่วนเพลงแรปเป็นอะไรที่เด็กสนใจด้วยตนเอง แต่ได้รับการสนับสนุนแนะนำตลอดจนการให้กำลังใจต่อเนื่อง และกว่าจะถึงวันนี้มิลลิวัยเพียง สิบเก้า ถือว่าผ่านเรื่องราวแรงเสียดทานสังคมอย่างท้าทาย เป็นต้นว่าเคยตกเป็นผู้ต้องหาคดีดูหมิ่นด้วยการโฆษณา นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าแจ้งความที่สน.นางเลิ้ง คดีจบที่จ่ายค่าปรับไป สองพัน บาท พ่อแอมพูดเพลงแรปด้วยว่า แรปเป็นอะไรที่ไม่ง่าย คนร้องต้องแต่งเองและไม่ต้องอยาก มิลลิคือแบบอย่างเป็นลูกที่พ่อแม่สั่งสอน และเป็นคำตอบว่าทุกความสำเร็จไม่ได้มาโดยง่าย หากคิดแสวงหาความสำเร็จก็คงต้องเพียรพยายาม